สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่อง ดร.พานาซัส ศึกข้ามพิภพสยบซาตาน The Imaginarium of Dr. Parnassus มีสโลแกนว่ามหากาพย์การต่อสู้ข้ามภพในดินแดนที่คนธรรมดาไม่กล้าแม้แต่จะติดต่อกร มีชื่อนักแสดงผู้และผลงาน จอห์นนี่ เดฟ โคลิน ฟาเรล จูด ลอ และผลงานสุดยิ่งใหญ่ในเรื่องสุดท้ายของฮีธ เลดเจอร์ มีสติ๊กเกอร์ Rose Media and Entertainment มีโลโก้ Rose Media and Entertainment Lion Gate Film วิดีโอซีดีภาคไทย สันปก โลโก้ Rose Media วิดีโอซีดี โลโก้หนัง เลขรหัสแผ่น VCD ของ Rose Media 14 ก็คือ 145620 แล้วก็โลโก้หนัง โลโก้วิดีโอซีดีและ Rose Media อีกเช่นเคยครับ โอ้ โฟกัสไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามัน มีเรื่องย่อก่อนรับชมจริงๆนะครับ มีเครดิต ภาษาอังกฤษ โลโก้ Rose Media Lion Gate Film วิดีโอซีดีภาคไทย ราคาตรงปก 130 บาท เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ Mandate Picture ผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Rose Media and Entertainment จำกัด เลขที่ 1 อาคารมนพิชิต ถนนรัชดาภิเษก เขตแขวงบางโผงผาง เขตยานนาวากรุงเทพ 10120 โทรศัพท์ แฟกซ์ เว็บไซต์ ประเภทวิดีโอซีดีปริมาณ 2 แผ่น วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่นวิดีโอซีดีข้อแนะนำในการใช้ ใช้ชมเพื่อความบันเทิง คำเตือน อย่าเก็บไว้ใกล้ความร้อน วันเดือนปีที่ผลิต 1 พฤษภาคม 2553 วันจัดจำหน่ายเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2553 เมื่อช่วง หลังวันฉัตรมงคล วันแรงงานแห่งชาติ วันฉัตรมงคล หรือ 60 ปีบรมราชาภิเษก วันพืชมงคล เหตุการณ์พฤษภาอำมหิต ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก่อนวันวิสาขบูชา และ งานประกาศ ผลรางวัลนาฏราชครั้งแรก เรามาดู ปกกันบ้างนะครับ มือเดียวผมจะ ไม่ถนัดหน่อย นี่นะครับ อันนี้ปก นะครับ ปกหน้า ปกหน้า ปกหลัง ส่วนในสันปก นี้เหมือนเดิม นี่นะครับ แผ่นแรกแผ่นหนึ่งนะครับ ปก แผ่นหน้าปกเหมือนกับแผ่น DVD นะครับ มีดิสหนึ่งโลโก้โรสมีเดีย ไลออนเกตฟิล์มภาคไทยและวิดีโอซีดี <coughs> มีขอบคำเตือน <coughs> ยังรีวิวอยู่ต้องขออภัยหน่อย มีขอบคำว่าขอบข้อความว่าบริษัทโรสมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ไปอ่านเองนะครับ ดูสภาพแผ่น ถือว่า แผ่นใหม่นะครับ สามารถดูได้ 100% อันนี้แผ่นที่2ขอเพิ่มเติมนี้ไปอ่านเองนะครับ ดูสภาพแผ่น สภาพแผ่นก็ยังไม่มีรอยนะครับ ดูได้อยู่ สามารถดูได้ 100% สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ